อ่ะสวัสดี ท่านผู้ชม พบกับหนุกหนาน แชนแนล ช่วงกับข้าวกับหมา วันนี้ก็ เชฟตะลึง ไม่ว่าง น่าจะติดภารกิจ ไปชิม อาหารหมา ให้ ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่ง เทสดูว่า รสชาติถูกปากพี่ตะลึงเขาไหม ก็วันนี้ก็อยู่กับผม เชฟหมีควายเหมือนเดิม วัตถุดิบ ที่ได้มาในวันนี้ก็คือไก่ นี่ ทั้งตัว เมนูที่จะทำก็คือ เอ่อเป็นไก่ทอด สูตร ฝรั่ง เห็นฝรั่งแถวยุโรปเขาทำนะ แบบว่ามีหิมะตกหนาวๆ ไปดูในคลิปมาแล้วก็แบบว่า เฮ้ย ถ้าเราเอามาทำเนี่ย ที่บ้านเรา รสชาติมันจะอร่อยจริงเปล่าวะ มันจะเหมือนกับว่าที่เขาดูกันล้านล้านวิวเนี่ย มันจะแบบ อร่อยเหมือนที่เขา ดูกันเยอะหรือเปล่า ก็เลยอยากรู้ก็เลยลองเอามาทำดู แล้วก็ส่วนผสมเนี่ย แม่งมีแต่ภาษาอังกฤษ คือ ต้องมานั่งแกะอีกว่า อันนี้แม่งอะไร อันนี้แม่งอะไร เพราะนี่เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเป็นภาษาไทยให้ดู ก็ เดี๋ยวเรา ไปเตรียมไก่กันก่อนเลย ไก่ทอดสูตรฝรั่ง ไก่ก็มาเป็นตัวอะไรอย่างนี้นะ <coughs> นี่เห็น เขาหั่น ตรงกลางเลย แกนกลางเนี่ยหั่นทิ้ง มีดก็คมเหลือเกิน <coughs> กระดูกมันจะเยอะนะส่วนนี้ หั่น ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดาย โอ้โห นี่ ถ้ามีเข้ามือนี่ฮาเลยนะ คอนเทนต์ หั่นไก่ยังไงให้มีดเข้ามือ ถ้าเป็นอีโต้จะดีกว่านี้ โอเค นี่ ส่วนแกนกลางที่มี ตูดมัน อ่ะ ทิ้งไป อ่ะ เรามาดู วัตถุดิบที่ใช้ หมักไก่ ก็ยังมีพริก พริกเขียว เม็ดยาวๆนะ ไม่รู้ว่าใช่พริกหนุ่มหรือเป็นอะไรที่ภาษาเหนือเรา เรียกหรือเปล่า แต่ไม่รู้มันเป็นพริกเขียวเม็ดยาวๆ แล้วก็ขิง นี่ หั่นเป็นแว่นๆใส่เข้าไป แล้วก็เกลือเม็ด ลงยากเหลือเกินไม่ย้อย <coughs> ใส่ไป มันห่วงไว้หั่นสวยไม่สวย เดี๋ยวเรา ตำมันอยู่แล้ว แล้วก็ ตำ ตำ ค่อนข้างละเอียดนะ นี่ ออกไป ผง กะหรี่ ใส่เข้าไป นี่ พริก ปาปริก้า ใส่เยอะกว่าผงกะหรี่หน่อย ไม่ทันใจว่ะ เปิดฝาเลย โอเค มันน่าจะอร่อยมันพริกปาปริก้านะ รสชาติมันก็จะแบบ <coughs> เผ็ดๆหน่อย ออกสไปซี่ นี่ แล้วก็ เคี่ยว เสร็จปุ๊บ มะนาว เราใช้มะนาวไทยนะ เพราะผมหา <coughs> ไอตัว ที่เป็นมะนาวฝรั่งอ่ะ เขาเรียกลาม ผมหาไม่ หาไม่ทัน นี่เลยอ่ะ ใช้มะนาวไทยไปแล้วกัน มีแล้วก็คมแล้วกันในเวรนะ อ่ะ ใส่เข้าไป เม็ดไม่เอานะ แล้วมีสนิมเริ่มเลยเฮีย <coughs> คุยเป็นบาดทะยักตายไหมเนี่ย ทำไมเขาทำไม่เตรียมไวกัน กูเนี่ยหืมจะติดนั่นติดนี่ เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีความเรียบร้อยเลย มะนาว พอไหม ไม่พอนะ กลิ่นหอมมากท่านผู้ชม ไป ต่อไปก็ หมักไก่ <coughs> เรา <coughs> แล้วก็ <coughs> เครื่องหมักที่เราตำมา ละเลงลงไปเลย โอ้ยกระเด็นไม่ย้อย นี่ ขยำลงไป ทั้งข้างในข้างนอก ละเลงเข้าไปให้มันทั่ว นวดให้มันเข้าเนื้อ เม็ดมะนาวไม่เอา การทำอาหารนะ ไม่มีผิดไม่มีถูก ลิ้นคนเราไม่เหมือนกัน อยู่ที่ความชอบ ส่วนใหญ่ที่สอนทำอาหารนี่ก็น่า <coughs> เขาน่าจะทำเป็นไกด์ แล้วก็คุณก็ไปหารสชาติเองว่าเออชอบเค็มชอบเปรี้ยวชอบหวาน โอเค หมักไก่ทิ้งไว้เรียบร้อย very good เดี๋ยวเราไปทอดกัน อ่ะ ตอนนี้เราก็ ตั้งกระทะ ตั้งน้ำมัน ใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วนะ ก็เตรียมตัวใส่เครื่อง อันแรกก็จะเป็น baby onion ใส่เข้าไป หัวหอม หัวหอมนั่นเอง แบบว่าหัวหอมเล็กนะ อันนี้ก็ตามด้วย หอมแดง ปิดท้ายด้วยกระเทียม ก็เอาทั้งกระเทียมไทยทั้งกระเทียมจีนปนกัน มันมีอีกอย่างหนึ่งคือ horse ไอ้ radish อะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนี่ย มันเป็นคล้ายๆ ตระกูลวาซาบิ มันเป็นเครื่องเทศที่มีที่แถวๆยุโรป แถวบ้านเราไม่มีผมหาซื้อไม่ได้ แต่ว่าแค่ แค่นี้ผมว่ามันก็น่าจะ โอเคนะ ก็ดีกว่า ทอดไก่เปล่าๆแดกแค่นี้ส่วนผสมน่าจะโอเคละ อ่ะเดี๋ยวรอ น้ำมันเดือดสักนิดแล้ว รอใส่ไก่ โอเคตอนนี้น้ำมันก็ ร้อนแล้ว ใส่ไก่ได้ โอ้โห อยากให้ได้กลิ่น หอมมากท่านผู้ชม ไอ้เหี้ย เวลาเราใช้ ถ่านหรือว่ากองไฟ ในการทอดหรือว่าในการทำอาหารเนี่ย ปิ้งหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันจะได้ กลิ่นนะ มันจะไม่เหมือนว่าเราทอดเตาแก๊ส กลิ่นมันก็จะออกกลิ่นมันจะหอม หอมกลิ่นไหม้หอมสโมกหอมถ่าน เราก็ทอดไปเรื่อยๆใจเย็นๆ สูตรนี้ต้องทอดนานๆ อยากให้เห็นใกล้ๆ ใกล้นี้ไม่ได้ติดขากล้อง โอเคเดี๋ยวเราทอดไปเรื่อยๆ หน้าตามันจะเป็นไงเดี๋ยวมาดูกัน อากาศริมแม่น้ำปิงเยี่ยมเยี่ยม อากาศเย็นเย็นไก่ทอดร้อนๆ ใกล้ได้ที่แล้วครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่ะก็ มาถึงขั้นตอน แดก ก็น่าจะสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ น้ำมันเยิ้มๆ ป๊าบ อุ้ย น่าแดกมาก ว้าว โอเค มา ลองแดกกัน ผม เริ่มจากปีกก่อน โอ้ยนี่มีหอมติดมา อู้ มา โหมันหอมมากเลยท่านผู้ชม เฮ้ยมันหอมแบบ เหมือนกับว่ามันเป็นกลิ่นน้ำมันของ ที่เราทอดหอมทอดอะไรต่างๆ ไอ้กระเทียมเนี่ยคือ มันหอมเข้ามาแบบว่า อืม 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 แปลกดีท่านผู้ชม แม่งแบบว่า มันหอมอ่ะ หอมเครื่องเทศ อืม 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 โอ้ ฟินมาก อ่ะ ไหนลองน่องดิ คือมันไม่ได้จัดจ้านแบบว่า เป็นแบบไก่หมักเครื่องเทศ แบบไก่ทอดบ้านเราที่มันแบบว่า รสเค็มๆจัดๆกินกับข้าวเหนียวหรือว่ากินกับอะไรเงี้ยนะ อ๋อแต่มันจะเป็นแบบ มันพูดไม่ถูกอ่ะมันหอม ถามว่าจืดไหมก็ไม่ไม่จืดถามว่าเข้มไหมก็ไม่เข้ม คือมันโอเคนะ ถ้ากินกับ โอ้ อืม โอ้โหวันนี้อากาศก็หนาวๆนะ น่าจะมีหลักเดียวตอนเช้าตอนแบบตอนอยู่บนดอยอ่ะ ใครอยู่บนดอยนี่รับรอง เยี่ยวนะแบบ เยี่ยวไปแล้วแบบได้หัก หักเยี่ยวทิ้ง คือไม่หนาวมาก ตอนเช้าเนี่ยแบบในเมืองยังหมอกลงนะ มาทอดไก่ร้อนๆนี่แบบ ฟินมาก หรอ อืม อืมกรอบ กรอบทั้งกรอบทั้งนุ่ม อืม ก็กินกับข้าว แล้วจิ้มกับซอสอะไรสักอย่างนี่ น่าจะโอเค เดี๋ยว ก็ชิมไว้แค่นี้ พิสูจน์แล้วว่า โอเค ผ่าน อร่อยตามที่ ฝรั่งแล้วมันทำ นะก็ลองมาทำมาดู วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ รับคลิปก่อนกับ ช่องหนุกหนาน Channel นะ ก็ไปช่วยกัน เป็นกำลังใจ อืม ไม่อร่อยหยุดไม่ได้เลย จะกลัวคลิปนาน อืม จะกินหมดแล้วกลัวช้าร้อนโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าช่วงกับข้าวกับหมา วิดกูด